สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ โอ้ยงานเข้าหัวหน้าโจอีกแล้วโอ้ตัวนี้สไลด์แล้วนั่นน่ะสไลด์แล้ว
คือตัวนั้นแหละนั้น
สไลด์แล้ว
เราเมื่ออาตรอมาเดินจอปึ๊บ โมตามพูดเลยก็นู่นนู่น
แสดงว่าแกต้องตัดยาวเลยใช่ไหมตัดยาวไปถึงทุ่นเลย
ถึงนู่นเลยครับ
ไอ้ทางนู้น เขาปักลัง เฮ้ยมองไม่เห็นเลย
กล้าเดินวัดเลย
นี่สไลด์แล้วพี่น้อง
แค่มาวัดบอก
สไลด์แล้ว อย่างนี้ มันเสียเวลานะครับ มันไม่รู้แต่ที่แรกว่าพื้น ความกว้างของมัน40 เมตรนี่มันถึงจุดตรงไหนนะครับถ้าเรารู้แต่ที่แรกนี่ มันจะง่ายนะฮะ ถ้าเราไม่รู้นี่แหละมันไม่เสร็จสักทีมันตัดไม่เสร็จมันตัดไม่ถูก ไม่รู้ว่าถึงจุดไหนตรงไหน
ที่แรกจะเอาเป็นบัก สองชั้นเนาะ แต่มาจะไม่ให้มีบักที่นี่ ที่แรกจะไม่ให้ดึง slope ดึง slope ให้ดึง slope ให้รีบอีก
ไม่เราตาม เราก็ไม่รู้ว่าตามแบบเขามันทำยังไงจริงอ่ะ
slope
ดึง slope
ไม่มี
เอ๊ะ
slope ขึ้นเลยแค่ไส้ในออกอย่างเดียวครับ
ไม่มีก็ไม่ถ้าไม่มีเราก็ไม่ต้องทำเลย อันนี้ก็อยู่ที่ ก็มันไม่มีเนาะ
แล้วก็เลยที่แรกว่าติดต้นไม้ไงเขาเลยไม่ slope ใช่ไหมล่ะแล้วทีนี้เขา ประมูลตัด มันโล่งไง เราก็เลย
โอ้ นี่ฮะ ความกว้าง40 เมตรพี่น้องมันยัง เหลือครับยังเหลือก็เลยเอาดินขึ้นมาข้างบนอีก งานเข้าอีกแล้วครับหัวหน้าโจ้ยวันนี้ไม่ได้ย้ายหรอกว่าจะย้ายวันนี้นะครับ หัวหน้าโจ้ยต้องเดินตัดอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าเดินตัดแล้วก็ต้องเดินดึงอีกนะฮะ งานใหญ่แล้วพี่น้อง อันนี้ก็อยู่กับ เจ้าแคทสายโหดเหมือนเดิมนะครับ ได้ ปัญหาอีกแล้ว สาลูกนี้ <laughs> ไม่ผ่าน นึกว่าจะจบวันนี้ไม่จบครับ เกิดเหตุการณ์ วัดฐานล่างช่างเมื่อเช้าช่างมาวัดดูแล้วนะครับฐานล่างไม่ได้นะ ฐานล่างไม่ได้ก็ไล่ทำใหม่ครับพี่น้อง นี่ครับต้องตัดหัวหน้าช่วยต้องไล่ตัดอีกรอบหนึ่งนะ โอ้ ระวังมันไหล ลง ดินก้อนเนี่ยอันตรายเด้อ นี่มันจะกระเด็นไปตกไปใส่เจ้าของนะ โอ้ แดดร้อนมากพี่น้องแดดร้อนมาก เที่ยงเลย เจ้าแคทงานเข้าครับ งานเข้าอีกแล้ว เมื่อเช้าอุตส่าห์ว่า จะย้ายรถนะครับพี่น้อง พอช่างเขา มาวัด แล้วมันไม่ได้นะครับ ก็ต้อง เดินดึงอีกรอบหนึ่ง โอ้เราไม่ได้เอาร่มมานะพี่น้องเอ้ย แดดร้อนมาก โทรศัพท์เราจะไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ว่าโทรศัพท์โดนแดดส่วนมากมันจะตัดนะครับ ว่ามันร้อนครับ ไหนจะร้อนเครื่องไหนจะร้อนอากาศ โอ้ดินเป็นก้อนอย่างนี้อันตรายนะฮะนะจอย ถ้าก้อนแข็งนี่ระวังนะ มันจะกลิ้งลงไปหาเจ้าของนะครับ น่า ไปไปมามาสระลูกนี้นี่จะได้ดึงสโลปหมดก็ไม่รู้นะ <laughs> ดูท่าไปแล้ว แหม ระวังไปตกหลุมเจ้าของแล้ว นายโจยเด้อ เดินไปเดินมาไปตกหลุมเจ้าของนี่เสร็จเลยนะ เจ้าฟันปีศาจ โอ้ โอ้ ระวังนะ ดินเป็นก้อนนี่ โอ้ย ลูกเล็กไปโดนกระจกหน่อยนึงดังเป๊ะเลย นี่ ดินเป็นก้อนระวังนะ แหม อันตรายครับ หัวหน้าโจยต้องอย่าให้มันตรงตัว ตรงเก๋งรถเจ้าของนะ นี่เป็นอย่างเหมือนเมื่อกี้นี่ ถ้าดินแข็งนี่เรียบร้อยนะ โดนกระจกเลยนะ ดีแต่ว่ามันเป็นอ่อนๆ หน่อยนะฮะ ต้องเหวี่ยงหน้าๆ สักหน่อยนะครับ อย่าให้มันตรงตัวเก๋งเจ้าของนะ โอ้ ไปอีกไกลเหมือนกันครับ วันนี้จะเสร็จหรือเปล่าน่ะ ไอ้ตรงนู้นก็สไลด์ลงอีกแล้ว จะทำยังไงเนี่ยตรงนู้นน่ะ แก้ไขปัญหายังไงสไลด์ลงอย่างนั้น ขุดเสร็จก็สไลด์ลง เอาอีกแล้วนะช่วย ระวังดีๆ นะครับ ระวังดีๆ เจ้า CAT เจ้า CAT ไขลาน หัวหน้าโจ้ยทำไม ได้เปิดกระจก ระวังนะ กด นี่ กิ่งไม้อ่ะ แล้วระวังตรงเจ้าของขุดหลุมไว้ด้วยนะ หัวหน้าโจ้ย เดินไปเดินมานี่ ลืมตกหลุมเจ้าของนี่เสร็จเลยนะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย สุดยอดมากครับ แดดร้อนมากเลย แต่ร่มก็อยู่อีกหนึ่งคันนะครับ ระวังดินเป็นก้อนหน่อย ระวังดินเป็นก้อนหน่อยเจ้า CAT ระวังจะไหลนะครับ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ มาติดตามเจ้า CAT นะครับ แล้วก็ว่าจะย้าย ก็ มีเหตุการณ์ที่ ช่างมารังวัดแล้วมันไม่ผ่านนะครับ ข้างล่างมันยังไม่ได้นะครับ ต้องมาแก้ไขอีกรอบหนึ่งนะครับ งานเข้าเลยฮะ สำหรับคลิปนี้ก็บายบายนะครับ สวัสดีครับ